โอ้ยข่อยหัวสนอกข่อยก็ไม่เสียงหัวอยู่
เดี๋ยว ให้คอยซอยกันเพื่อมันหมาน
เออ เอาเอาเอาสอยสักก้อนลาสอยสักก้อน
ซอยเธอเดียวเท่านั้นแหละเขาบลุกว่าอายโลด ซอยซอยพี่น้องฟังซอย นกแตด
แตกอย่างนั้นมาแตกค่ะแค่บัดนี้
แต่ มาเด้อมาเดโอมาแจกตีบ
เอ๊
อันนี้กะบาซอยค่ะ
เอ๊ เพิ่นได้ยินบ่นอ
อ่ะแม่เพิ่นบลูกเพิ่นสิอยากอายอยู่บ่เอา
ใส่ละเรา
นั่น
เอ้ยเราได้ยินอยู่เด้
เห็นบ่ข้างคอยซอยตั้งหมานโลด
ระดับปรมาจารย์ดันดันดันเพื่อนกำลังนับจะคน
แม่ไล่เลยไล่เลย
ไล่เลยอาจารย์เนี่ยไล่เลยค่ะ อุ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วใจใหญ่ใจสปอร์ตอื้อ
เอามาเลยสิบเอ็ดคน
บ่ได้น้อยหนาเด้อจ้าเด้อบ่ได้น้อยหนาเด้อมาแล้วป้าจิโท โอ้โหโทโทมาแล้วมาแล้วอาจารย์เนี่ยของเรา
เนี่ย เอาบอกที่ยังกลับไม่โอ
เอาแล้วเอาแล้วคือยางกลับเมื่อบาทเนี่ย กำลังสีโซกันดีใจว่าแม่โอมาแล้ว
โอ้ยางออกแดดมากหลายยางเขาผมคือเก่าเนาะ
เอาแล้วคือเป็นทรงเซ่เซ่ผู้ใดเป็นม่อมเราเล่าเราบอนานา
แล้วพอกินแล้วดอก
หาเรากินยัง
แล้วอุกเนี่ยแล้วเสียเงินนี่แหละนี่
โอ้ยมาแล้วมาแล้วค่ะอาจารย์แม่โอ
มาแล้วค่ะ
กราบสวัสดีค่ะ อาเพิ่งหน่อยเธอคือได้หลายกว่ามูสองร้อยคุณน่ะ
ขอบคุณค่ะ
อย่าลืมดีสีตังสองร้อยขอบพระคุณแม่โอค่ะ
นี่นี่ เอามันปิดอยู่แล้ว
แดนเซอร์ผู้ละร้อยละร้อยอีลารับรางวัลน้ำใจอาจารย์ดนตรีด้วยลงมาอาจารย์มือคีย์บอร์ดมาเลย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 อาจารย์มากับลงมาอาจารย์เพิ่นบอกขึ้นไปหาเด้ เออ
เหลือเท่าไหร่ละเหลือเก้าบ่
หนึ่งสองสามสี่ห้าอาจารย์ดนตรีคือมีหาคนอีกหนึ่ง
แดนเซอร์นั่นเองแดนเซอร์นั่นเอง
หาคนบ่
อ่า
แดนเซอร์สี่อาจารย์ดนตรีหาเป็นเก้า เก้าสองสิบแปดเด้อเธอ
เอ้า
โอ้ยนะ
ก็สิฮอดคำเสียอยู่สองแสนกว่าผมได้มือนี่
ก็สิหอดครับแม่แล้วสิแจงแม่โอแล้วสิแจงว่าแสนสองแสนกว่าผุนเด้อ
ขอบคุณมาดามโอด้วยก็แล้วกันค่ะ
ขอบพระคุณค่ะ ขอบพระคุณมาดามโอมากๆค่ะสวยๆรวยๆปังๆนะจ๊ะ
จะได้กลับไปรีแล้วหนักแต่งหน้าตาตีสองคุณ
จะว่าถอไปแต่งหน้าตีสองจากไหนเสียก็เริ่มขึ้นไปสามโมง
เออ
ถ้าสิว่ามาปาดข้อมารับอุ้มอภินันบอก
ตอนกลางวันไม่ได้ลำนะลูกนะ
เออ
ประกาศรางวัลซื่อๆเพราะว่าจะได้บ่หอดติ๋มวงอัญญะอยู่ ไอ้มันคนพ่อกระเทินโลกลาบ่สนเจ้า สิเอาอีหยังไปสู่กับเขาไอ้มันกระจอกเด้อ ฟังกันอยู่บ่ ได้แต่แนมบังเจ้าจากอายไป บาปกรรมมันมีจริงนะ พอเป็นโซดาบ่ได้เตีย สวัสดีนะฮะทีมงาน เราก็ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีค่ะ กินเราแล้วก็เมื่อทานันต้นเนาะ แสดงว่าแดดแสดงว่าแดดฮอดน้องแก้มเพิ่นแดงแดงมือนี่ เอาแบบแอลหวานๆเด้อเอาแบบหวานๆแบบเซ็กซี่เซ็กซี่ อ๋ออ๋ออ๋ออิสุมิสึมิสุบาอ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 า ได้น้องอยากพบชีวิต กับแม่ห้างสะเล เอิญสั่งน้องเอิญสั่งน้อง ยังก่อน ถามแม่ห้าง เออถามอยู่หันละ เอาถ้าสิมาจะไหนน้อง ถ้านั่งถามอยู่หันละนั่งเต็งแตกอยู่หันละ เออชักคูดอันได้อยู่แล้วท่านอันได้อยู่แล้วอยู่แล้ว
เพิงเปิดตัวกูเนี่ย
เปิดตัว
ขอแบบว่าร่างการร่างสั่ง
แบบอลังการ
แบบว่าร่างการ เท่านั้น
ระเบียบวัฒนศิลป์ อลังการบ่
มันหยิ่งใหญ่เอาใหญ่กว่านั้น
เอาเพลงก็ท่าน
เออ
สนามหลวง
โอ้ย มีแต่กะลี กูไม่เป็นกะลีดิ เอาใหญ่กว่านั้น
เนี่ยก็หันยังบอกได้อีกวันนี้สุวรรณภูมิพุทธี
มือกลองขอแบบยิ่งใหญ่อลังการ มุกกูบ่ออกง่ายๆได้เผื่อบ่เปิดตัวกู
น้ำป่าได้ครับน้ำป่า ประกาศแบบใหญ่ๆคุย
ถูกต้อง ให้ ตบมือนะครับบ่ตบมือบ่ออกเด้อครับ
คือมาหอดญี่ปุ่นบัดนี้มาหอดให้บัดนี้
สวัสดีครับ
เอามากูขืนอีนี่ก็บ่ห้องมาหัน
ห้องเห็นยังชุ่มกะลี
เอานั่น มึงเจอบอบัดนี้
<laughs> อ้าวกราบสวัสดีพี่น้องครับผมขึ้นนางยุไก่กันแต่นอ หน้าไปที่โฮมหน่อยเด้อออกมาเด้อ
จะ จะมันตั้งเต้นไก่เนาะ
กราบสวัสดีพี่น้องบ้านบ้านยังก็เฮ้อ
อันดีเบิ่งไก่นั่นน่ะ
เอาเทียแล้วเอาเต็นบ้านอื่นมาเห็นจังไหนท่านา
คำสั่งสร้าง
บ้านคำสร้าง
คำสั่งสร้าง
คำสั่งสร้าง
เออ
งานนิดเดียว
แม่นตัวมาขึ้นลุงพลอำนาจทุน
เออตอดของมาหนาเวทีเด้อ แอดดี้ ธันเดอร์ไอ้หนุ่มลำซิ่งจากจังหวัดอุบลราชธานีสวัสดีพี่น้องครับ
เอาก็มีแท้
เดี๋ยวแต่ เดี๋ยวแต่เด้อ อากาศมันร้อนเดี๋ยวจังหน่อยเพิ่นจังสิออกมา
เพิ่นหลีซะก่อน
เพิ่นหลีสักก่อนเป็กเหล้าเป็กเบียร์สักก่อน
แต่ว่า กว่าเพิ่นสิออกมา หมาล่ำกันนอกแล้วคือกันเด้
ตอนนี้ข่อยเริ่มวิ่นแล้วไหม
เออ
ขออนุญาตดมยาไปนั่มเด้อ
เจ้าภาพอยู่ไหนคะ
คุณแม่โออยู่ไหนเนาะคุณแม่โอนอ
ไม่ใช่โอ
เออวันนี้หน้าเวทีเราไม่สงวนลิขสิทธิ์อยากเต้นเต้นได้เต็มที่อยากเด้าก็ออกมาเด้าได้เลยอยากฟังเพลงไหนก็ขอเข้ามา
บ่ท่านลอง
ลาเจ้าจงไปดี ถ้าอยู่ด้วยกันมันทรมาน บ่มีความหวานบ่มีความสุขเป็นทุกข์ทั้งปี อายอมหลีกทางเปิดใจให้เจ้าเต็มที่แต่ย้ำกับสิ่งดี แต่งตัวมาแมนหุ่นปานดาราโกแต่งตัวมาแมนหุ่นปานดาราโกทิพย์บอกหุ่นมาโชว์มาขับแท้น้องอายสั่งบ่อยากอายตอนบอกน้ำผู้สาวสั่งบ่อยากอายตอนบอกน้ำผู้สาวกางเกงในสีขาวมาเป็นหายแท้น้อง โอ้ ละนา กางเกงลีวายซื้อมาแต่ใส่น้องอายกางเกงลีวายซื้อมาแต่ใส่น้องอายรุ่นใส่แบบสบายรุ่นเปิดหน้าต่างมาพร้อมคงสีเย็นนอน้องเห็นแล้วอยากหัวหล่อคงสีเย็นนอน้องเห็นแล้วอยากหัวหล่อโอ้พระคุณลูกหล่อ ลืมหูสิบลืมหูสิบโอ้ ละนะ
ขนาดถ้าซื้อนะถ้าซื้อสามมือ
เออ
ถ้าปั่นจักรยานไปหอนนครพนม ได้ผัวตั้งแต่มองนี่ไปพุ่นโอ้ยขอจะมาเป็นนักอื่นพุ่นตี
เออ บ่ต้องลงนะดาดากยาก
ไม่ต้องลงไม่ต้องลงรุ่นนี้
แม่น
อย่าไทย ว่าได้แม่นตลก
เออ เอาจับจับ
จับบ่ เอ้ยโอเคโอเค โอ้ยเต้นแห้งอีนี่หักเงิน อาจารย์เอ้ยจอยอาจารย์เอ้ยจอยละกันมันเยกมาทั้งละกันมันเยกมาทั้งละหอยจะตั้งใจเด้าละหอยจะตั้งใจเด้า เอามันกับเพเท่านั้นตัว น้องนาขยังเรียงนักกระดาน ทำอย่างนี้สวดๆทำอย่างนี้สวดๆ เอาแบบสวดๆเอาแบบสวดๆ โอ้มันสวดยอดกันเนี่ย อาจจะเอ้ยจอยอาจจะเอ้ยจอยละกันมาเยกมาทั้งละกันมาเยกมาทั้งละให้กันตั้งใจเนาะละให้กัน ตั้งใจเนาะเราจะตั้งใจเนาะเรามีแต่ของใหญ่ๆอยากมากมองนี่เรามีแต่ของใหญ่ๆอยากมากมองนี่เรามีแต่ของใหญ่ๆแล้วพี่ที่บอกได้ไหมเราให้ตั้งใจเนาะ เดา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  มันซา
ตัว โอ้ยอันยางนะ
อันนี้ของไผ่อันนี้ของไผ่
โอ้ยเหม็นหีเดนเซอร์ตุย เอาชั่วอาบน้ำวะนี่
อันนี้ของไผ่
แล้ว เอาพี่
พัดตองและตามคลองหูลานหูเร ดังมา มี น้องเราพี่ที่ผู้ ยอดรวยสาวสีเมืองใหม่ งามอะไร ลงเก่งย้อยย้อยวอนปู่นาดำดนช่วยให้อายอวย หัวใจ คืนมา ขอบคุณค่ะ สวดสวดจักบาทนะคะ จะแม่นละมัวนะน้องตักเนาะ ฮะ วันตะคืนนี่นี่ สีเมื่อ สาธุแม่หัวบ่เสื่องนะแม่เราคันเมื่อป้าข่อยนี่